ชมค่ะ นอกจากนั้นนะคะ วงการบันเทิงโอ้ยมีหลากหลายเรื่องราว
อืม
ได้ข่าวว่าคู่รักเนี่ยเขา
ค่ะ
unfollow กันด้วยเหรอพี่แจ๊ค
เฮ้ย
โอ้โห คุณผู้ชมข่าวแรกนะคะ ต้องบอกว่าบันเทิงไทยรัฐของเราขอเปิดประเด็นค่ะเพราะว่าเราไปส่องดูนะคะใน
ค่ะ
ไอ จี ของคู่รักคู่หนึ่งคุณผู้ชม
อืม
คู่รักคู่นี้รักกันมากแล้วก็แต่งงานกันไปเรียบร้อยแล้วนะ
โอ้
ใช่หวาน
คะ
ค่ะ
คู่รักของพระเอกรุ่นใหญ่นะคะ
มาก
พี่เคลลี่ ธนพัฒน์นะคะ แล้วก็น้องนายค่ะ
ค่ะ อืม
ก็อย่างที่ทราบกันนะคะ คู่นี้เขาเป็นรักต่างวัย
ใช
ก่อนที่เขาพบรักกันในฮือฮามากนะคะ
่
เพราะว่าอายุห่างกันถึงสิบเก้าปีค่ะ
โอ้ยห่างเยอะ
ค่ะ
แล้วอย่างที่เห็นในภาพนะคะ คือทั้งคู่เข้าสู่ประตูวิวาห์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
อืม
ค่ะ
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 แต่แล้วก็อย่างที่ทราบเนี่ยแหละค่ะ ทั้งคู่ก็จะแบบแชะภาพสวีทโมเมนต์ต่างๆดอกไม้ช่อใหญ่มีให้กันตลอดค่ะ
อา ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดนะคุณผู้ชมเราก็ไปส่องดูใน
ใช่
ไอ จี ค่ะ ภาพนี้ค่ะ ภาพที่โชว์หน้าจอคือเป็นภาพคู่สุดท้าย
อา
ฮะ
นะคะโพสต์เมื่อวันที่
เออ
สิบสาม ธันวาคมปี
อุ๊ยหลายเดือนแล้วอะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ปลายปีที่แล้ว
โอ้นานแล
เออ
้ว
นับนิ้วดูนะคะ ก็คือประมาณจะสามเดือนแล้วคุณผู้ชมขานะคะ
อืมสักพักสักพัก
คือเป็นภาพนะคะ ก่อนปีใหม่ทั้งคู่ไปเที่ยวพัทยาด้วยกัน
ค่ะ
ก็ยังลงแคปชงแคปชั่นหวานอยู่เลยค่ะ
อืม
หลังจากนั้นคุณผู้ชมหากลองไปส่องดูใน ไอ จี นะคะ ปรากฏว่าพี่เคลลี่แล้วก็น้องนายไม่มีภาพคู่กันเลยจ
โอ้โฮ
ริงๆนะคะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างใช้ชีวิตกันนะคะ พี่เคลลี่ก็ทำธุรกิจนะคะ
อ
ค่ะ
ถ่ายละครกันไปส่วนน้องนายค่ะ
า
อืม
ฝ่ายศรีภรรยาค่ะ
ค่ะ
ไล่มาตั้งแต่วันเขาดาวนะคะ ปลายปีนะคะ ก็ไปลงรูปกับเพื่อนชายคนนี้
อา
อ๋อเป็นเพื่อน
ไม่ใช่แฟนนะคะเพื่อนโอ้
เพื่อนกันใช่ไหม?
อืม
ใช่แล้วก็ลงแคปชั่นเหมือนเป็นคนโสดเขาบอกแบบนั้นนะคะ
ว่ายังไงบ้างอะพี่แจ๊ค
เออเขาก็บอกว่าแบบเขาดาวเนี่ยไม่รู้จะเขาดาวกับใครก็เขาดาวกับเพื่อนเขาสิ
เออ
อา
อีกภาพหนึ่งคุณผู้ชมนี่ดูแคปชั่นเลยบอกว่าสำหรับใครที่กำลังเหงาคงไม่มีอะไรแนะนำนอกจากเรา
เฮ้ย อันนี้มัน
อุ๊ย
เออ
แคปชันคนโสดนี่น
อะไร
ใช่นะคะ
า
อีกภาพหนึ่งคุณผู้ชมบอกว่าหากคุณต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยค่ะ ภาพนี้นะคะจงพาตัวเองไปอยู่ในสังคมที่มีแต่คนคิดบวกเท่านั้น
อืม เออ
คือมันแปลกๆไหมเธอ
อาจจะแค่โพสต์
มันแนว Drama อะไร
ค่ะ
คำคมอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อย่างงี้หรือเปล่า?
ไม่แต่ว่าวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาคุณผู้ชม สิบสี่ กุมภาปกติเขาจะต้องมีเซอร์ไพรส์ดอกไม้ช่อใหญ่ใช่ไหม
อืม
เออใช
คะ
ความคู่รัก
่
ปรากฏเงียบหายเลยค่ะนะคะมาดูอีกทีก็พี่เคลลี่ลงวันที่
อืม
สิบห้า กุมภาเป็นแบบว่าทำงานแล้วอะ
อ้
ค่ะ
นะคะ
าว
อย่างไรก็ตามนะคะ เราไปสำรวจใน อินสตาแกรม ของทั้งคู่ค่ะ ปรากฏว่าพี่เคลลี่เนี่ยยัง follow ไอ จี ภรรยาสุดสวยอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนภรรยาน้องนายเนี่ย unfollow สามีไปเรียบร้อยแล้ว
อุ๊ยอุ๊ย
แต่ยังติดตาม
มือลั่นหรือเปล่า?
ไอจี ใช่ในส่วนของแฟนคลับอยู่นะคะหรือว่าทั้งคู่จะแค่งอนคุณผู้ชม
ค่ะ
อืม
บันเทิงไทยรัฐไม่รอช้าค่ะ เราไลน์ถามเลยคุณผู้ชมพี่เคลลี่
อืม
ธนพัฒน์นะคะขอ
เป็นยังไงบ้าง
ตอบว่ายังไง
อนุญาตนิดนึง
ไหนขอดูซิ
ก็เราต้องถามนะคะเนี่ยส่งไปถามเมื่อเช้าเลยนะคะก็ตามมารยาทนะคะ
ค่ะ
ด้วยความที่สนิทสนมกันนะคะ
อา
อืม
ก็ถามพี่เคลลี่ไปข้างบนนะอาจจะไม่เห็นไม่ชัดนะคะ ก็
อา พี่แจ๊คอ่านให้ฟังหน่อย
จ้ะ
สอบถามแหละนะคะ ว่าตกลงแล้วคืองอนกันหรือว่ายังไงนะคะ พี่เคลลี่ก็ตอบมาสั้นๆบอกว่าครับ
ค่ะ
ไว้พี่โทรไปหานะครับพอดีติดงานอยู่ครับเออ
เออยังไม่ว่าง
อ้อ
เรื่องไม่จบเท่านั้น
อืม
ค่ะ
เราก็โทรสอบถามน้องนายนะคะ
อ้าวไม่จบอีกเหรอพี่แจ๊ค
ค่ะ
ค่ะโทร
<chuckles>
โอ้
ไปตามเบอร์ที่เขาขึ้นใน ไอ จี เนี่ยแหละค่ะปรากฏ
อา
จ้ะ
ว่าคุณแม่รับสายค่ะน้องนายตอนนี้ติดถ่ายละครอยู่นะคะมี
ค่ะ
อืม
ละครสองเรื่องด้วยกันคุณแม่ก็ยอมรับเลยนะคะบอกว่าเขาเขางอนกันละลูกเป็นเรื่องปกติ
เออ
อ๋อ
ของคนใช้ชีวิตคู่เนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเขายัง
ค่ะ
อืม
อยู่ด้วยกันนะคะแล้วก็ยืนยันว่ายังไม่เลิกแต่ยังไงก็ตามแต่นะคะแม่บอกว่าถ้ามีอะไรเดี๋ยวแม่จะโทรบอกบันเทิงไทยรัฐเลยละค่ะ
อา
อืม
อืม
คือจริงๆที่รายงานเนี่ยนะคะก็มันเป็นแบบเขาเรียกอะไรคู่รักที่แบบหวานแหววไง
ใช
อ๋อแล้วหลายคนก็คือไม่อยากให้เลิกกันนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะอาจจะเป็นแค่งอนกันก็ได้แต่ว่าที่หยิบมาเล่าก็คือแบบว่าโอ้โห
่ อืม ใช่
สามสี่ เดือนแล้วนะ
อ๋
อื
ไม่ได้สวีท
อ
ม
กันไง
แต่บางคู่เขาก็ไม่ลงรูปคู่กัน
อืม
เขาก็ยัง
ใช
ใช
สวีตกันเหมือน่เดิมแต่ว่าคู่นี้อะปกติเราเห็นรูปหวาน
่
ๆ เขาเยอะไง
ค่ะ
อืม
หลัง ๆไม่มีมันก็รู้สึกตงิดใจอยู่นิดหนึ่งเหมือน่กัน
อืม ใช
อะ
ค่ะ
ก็รอลุ้นกันต่อไปแล้วกันหวังว่าทั้ง
อืม
ใช่
คู่จะกลับมาคืนดีกันเนาะ
ใช
โอ้ถามคุณแม่แล้วคุณแม่ก็ยัง
่
ค่
ยืนยันว่าเอ้ย
เนาะยังไม่
ะ
อยู่เหมือนกันอ่ะอย่า
เลิกนะอืม
อืม
เพิ่งนะใจร่มๆใจร่มๆก่อนของพวกเราเออค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ <laughs>